คลิปนี้เราก็มาฟังกันนะครับว่าบุพเพสันนิวาสของหนุ่มราศีตุลเนี่ยมันเป็นในทิศทางไหนนะครับนะเออเขาเรียกว่าเนื้อคู่ของหนุ่มราศีตุลตามตำราโบราณนะครับเราก็มาแถลงไขกันสักนิดนึงนะมาพูดมาคุยกันนะครับเขาบอกว่าผู้ชายราศีตุลเนี่ยนะเป็นผู้ชายธาตุลมเออนะมีความเปลี่ยนแปลงในตัวเองสูงบางคนก็เจ้าอารมณ์นะ ไอ้ที่หนักๆมากเนี่ยเขาเรียกว่าหลงตัวเองสูงนะและเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าคุณเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับจากสังคมรอบตัวอ้าวว่ากันอย่างนั้นนะครับแต่ในบางทีเนี่ยในเรื่องของความรักคุณเองต้องยอมรับว่าคนรักของคุณเนี่ยไม่ใช่เพื่อนฉะนั้นเขาต้องการการประนีประนอมนะครับการยอมรับการเทคแคร์เอาใจใส่นะครับนะว่างั้นผู้ชายราศีตุลอย่างคุณเนี่ย เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์มากจะรักใครชอบใครสักคนนะครับก็ต้องทุ่มเทเอาอกเอาใจมากนะครับเป็นคนขี้เหงานะครับในขณะเดียวกันผู้ชายราศีตุลอย่างคุณเนี่ยนะก็บอบบางด้านอารมณ์นะครับเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะและ เป็นคนที่จำได้ว่าใครพูดอะไรกับคุณไว้ ใครที่แม่งทำให้เราเจ็บคุณจะต้องพยายามเอาชนะให้ได้นะด้วยลักษณะนิสัยที่เที่ยงตรงยุติธรรมและเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองนะครับเป็นคนที่มีหัวศิลปะไม่ชอบใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายแต่ก็มีรสนิยมที่ชัดเจนอยากจะซื้ออะไรขึ้นมาชิ้นหนึ่งคุณต้องคิดว่าใช้ได้ดีใช้ได้ตลอดถึงจะแพงก็ยอมซื้อนะครับแต่ถ้าใช้ได้ไม่ดีแบบว่าทันยุคทันสมัยหรือเป็นไปตามแฟชั่นนะไม่ใช่ลักษณะของผู้ชายราศีตุลนะครับเที่ยงตรงและชอบความเป็นสัดเป็นส่วนของตัวเองอย่างลงตัวเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมบุคลิกชัดเจนของตัวเองนะครับ คุณเองเนี่ยนะ เป็นผู้ชายหัวอ่อนเปลี่ยนแปลงง่ายลังเลที่จะจีบใครสักคนหนึ่งนะครับก็กลัวที่จะพ่ายแพ้คนอย่างคุณนะ คุณเป็นผู้ชายที่สับสนในเรื่องของความรักบางทีความรักนะกับความใคร่และความเมตตาสามแบบสามอารมณ์คุณยังแยกไม่ออกเลยมันทำให้คุณสับสนแม้จะมีคู่ครองแล้วนะต่อให้มีลูกออกมาสองคนสองตัวแล้วนะก็ยังคิดหลงทางนะว่าเอ๊ะมาแต่งกับคนนี้ได้ยังไงวะนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้จักตัวเองนะไม่ค้นหาตัวเองได้อย่างชัดเจนแม้ว่าจะมีความรับผิดชอบแต่คุณก็มีทำนบที่ชัดเจนว่าแค่ไหนอันตรายนะอย่าทะเลาะอย่าเบาแว้งเอะอะระวายขึ้นมาแล้วก็ความแตกแยกการหย่าร้างจึงเกิดขึ้นได้ง่ายมากนะครับอ้าว ชาวราศีตุลเนี่ยนะเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยชอบผู้หญิงที่พูดจาไพเราะน่าฟังมีหัวศิลปะเหมือนคุณนะครับแล้วชอบรำพึงรำพันและชอบรับฟังความคิดเห็นนะของตัวคุณได้นะครับเพราะว่า ความคิดเห็นของคุณเนี่ยดังคันก็ผิดนะเออคุณก็ไม่ชอบให้ใครเนี่ยนะมาขัดแย้งทันทีเพราะคุณคิดว่านั่นไม่ใช่ผู้หญิงที่เคียงข้างคุณโอ้ยตายแล้วนะ เห็นแก่ตัวหรือเปล่าเนี่ยชาวราศีตุลนะครับอ้าวที่พูดมานะครับอาจารย์ก็ราศีตุลเหมือนกันนะครับแหมถามว่าจริงไหมอือแม่งก็จริงนะโอเคยังไงเนี่ยนะใครที่เป็น เมียราศีตุลแล้วก็มีแฟนเป็นราศีตุลอ้าวคอมเมนต์มาหน่อยหรือแม้แต่ไอราศีตุลเนี่ยนะตัวเองเป็นอย่างนี้ก็มาพูดคุยกันได้นะครับถือว่าอยู่ร่วมชะตากรรมเดียวกันกับอาจารย์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม